ฮะ ลดเยอะนี่เลยเหรอ ลดจากราคาโปรลงไปอีก ตอนนี้ราคาลดไปอีก ลดไปอีกใช่ไหม ถูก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  สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดข้อดีกับข้อเสียของการสมัครเป็น Membership ของ Yashida ข้อดีก่อนเลยนะครับ ลูกค้าจะสามารถซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนะครับ ในทุกๆเดือนนะครับ Yashida ของเรานะครับ ก็จะจัดโปรลดราคาสินค้าของเราอยู่แล้ว อย่างตอนนี้นะครับ จัดโปร Mid Year Sale นะครับผม มีสินค้าหลายรายการที่เรานำมาลด อย่างเช่นนะครับราวไฟแบบครบชุดจับขา สิบสี่ ดวง จากราคาปกติ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ตอนนี้เรานำมาจัดโปรนะครับ ก็จะเหลือเพียงราคา สามพันสามร้อยสามสิบแปด บาท แต่สำหรับสมาชิก Yashida นะครับ ฮะ ลดเยอะนี่เลยเหรอ สำหรับสมาชิก Yashida นะครับ รับไปเลยเพียง สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากครับ ลดจากราคาโปรลงไปอีก ราคาปกตินะครับ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ตอนนี้ราคาลดไปอีก ลดไปอีกใช่ไหม ลดไปอีกนะครับ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เท่านั้นนะครับ ถูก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 และในส่วนข้อเสียของการสมัครเป็น Membership นะครับ ไม่มีครับ ขอบคุณครับ แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย